เจ้าสุโขทัยจัดแล้วครับผม จัดแต้มหนึ่งครับวันนี้ แต้มแรกของวันครับผม เดี๋ยวลงมาดูตัวนะครับ ประทัดปลดเงินนะครับผม
ตัวใหญ่นะ
โอ้โซ่เราพอ ขอหน่อย
นี่สร้อยอ้อมคอเนี่ยนะเนี่ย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 
โอ้ยไม่อัน
เนี่ยเนี่ยสร้อยอ้อมคอเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 
มันยังเป็นอันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคอเตี้ยเฮ้ย
เตะเนี่ยตัวนี้ซ่อคอเนี่ย
นี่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 
ไอ้ขอเนอะ เตะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สร้อยคอเตะเนี่ย
ใครเดียว เนี่ยฮะก่อน นี่ไปเพื่อนเนี่ยฮะก่อน
ไอ้ขอเนอะ
เนี่ย
อันนี้อ้อมคอนะ
เออ
โอเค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 
ไปกันก่อน
โอเคซ่อคอ
ไปกันก่อน
นี่กำละกำละกำละ
ไอ้ปล่อยนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลย
นะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ซ่ออ้อมคอเฮ้ย โอ้ โหมันติดอย่างใด
เดี๋ยวกำแข้งมาเลย กำแข้งเลย
เออสำหรับคอเตี้ย
เด็กอ่ะโอ้ไม่จูอ่ะ
เตะเลยกะเตะเนี่ย
คนหนังคอมันดำเนาะ
แม่นี่เนี่ยหอ
อ้อมคอเนาะ
เด็กอ่ะ นี่หอหอดีๆอ่ะ
อ้อมคอเนี่ย
แม่
อ้อมคอเตะละ
กล้องพอได้กะ
อ้อมคอแล้วเนี่ย
แน่
ซ่ออ้อมคอเนี่ย
เออบ่เฮ้ย
ไอ้ขอเนอะ
เฮ้ยมาได้มาได้เนี่ยมาได้เนี่ย
ไอ้ขอเนอะขอเนอะไอ้ขอเนอะ
เอาดูแล้ว
ไอ้ขอเนอะ
ไอ้กาซ่า
เอาถุงมาใส่
เอาถุงนี่ก็ได้ดิ
เอาถุงแง่นี่กันนะ